ไทเกอร์ เกอร์ นี่ ไหนป้าหอมแก้ม อือหือ เนี่ย
ให้คุยกับแม่มั่ง อ่ะให้คุยกับแม่มั่ง
อืม อืม
<laughs> มาคุยสิแม่จับแล้วคุย
นาโน นาโนค่ะนี่นาโนเห็นไหมลูกนาโน นาโนนาโนนาโนลูกรักของแม่ใช่ไหมคะอันนี้น้ำลายไหลเลยนาโนใช่ไหมคะนาโนใช่ไหมคะอันนาโนเน่เน่เน่อันเน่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 
แม่บอกว่าเดี๋ยววันนี้ครับ
วันนี้เดี๋ยวแม่จะพาพี่ไทเกอร์ไปดูโรงเรียนนะคะอ่ะเช็ดน้ำมูกหน่อยเช็ดน้ำมูกหน่อยเช็ดน้ำมูกหน่อยเอ้ยเน่เน่ น่นาโนจะไปกับแม่ไหมคะลูกนาโนจะไปไหมคะ ไปป่าล่ะนาโนจะไปกับแม่ไหมคะ อันนั้นนั่นนั่นนั่น อืมอ่ะพี่ไทเกอร์พี่ไทเกอร์พี่ไทเกอร์จะไปด้วยไหมคะอันนั้น เอ๊ะอืมอืม
เงียบเลย
อ่ะดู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 นี่ใครนาโนใช่ไหมคะนาโนใช่ไหมคะ นาโนใช่ไหมคะนาโนใช่ไหมคะเออ นาโนใช่ไหมคะ
ไปดู
นาโนใช่ไหมคะ
เสื้อติดอะไรมาบ้าง
นาโนใช่ไหมคะนาโนใช่ไหม
เสื้ออะไร
นาโน นาโนคนเดียวไหมคะ
ผู้ชมครับ
อืมพี่ไทเกอร์ทำอะไรพี่ไทเกอร์ทำอะไร
เดี๋ยวเราจะมีรถไถอยู่กลับ
รถไถครับรถไถครับ
รถไถครับ
เอา เพลงที่มาให้ดูนะครับ
อืม
เพลงนี้ เอาเพลงนี้ครับ
อันนั้น
เพลงนี้ นิทานเรื่อง จะเรื่องคาโมครับ ครับ ครับ
อะไรเหรอ
ที่ว่าไปแล้ว หนูไปบอกยายเองก็ได้
เอาจุดแล้วเอา
กินข้าว
อ๋อยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ่า